สวัสดีครับคุณอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับวันนี้ งานด่วนนะครับ อ่าซ่อมดอกลำโพง ซึ่ง มัน มันไม่ดังด้านหนึ่งนะครับ แต่เช็คดูแล้ว อ่ามันไว้ไม่ได้ไหมนะครับตัวนี้ ก็เลยทำการ ค่อยๆแงะค่อยๆงัดนะครับ เอาจุดต่อนะครับ เพราะว่าสายตัวนี้ของเดิมเขาจะเดินเขาจะเดินใต้ spider แบบนี้นะครับ เดินใต้ spider แล้วมันไปขาดตรงใต้ spider แต่ว่าไว้ไม่ได้ไหมนะครับ แล้วก็ทำการตัดของเดิมทิ้ง แล้วก็ค่อยๆแงะข้างบนนะครับ ขึ้นมาแล้วก็บัดกรีต่อแล้วก็เดินใหม่ ออกมา แต่ว่ามันจะเป็นทรงนี้ตัวนี้ เป็นโยงเอานะครับ เราไม่สามารถจะเอาลงใต้ spider ได้ แต่ก็ไม่ต้องรื้อเยอะนะครับ อันนี้ก็อัดกาวคอให้อีกนะครับ กาวคอก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มร้าวๆแล้ว อัดเป็นกาวยางดำให้นะครับ เพราะว่าใส่อีพ็อกซี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันจะไหล แต่ว่าด้านบนนะครับ ด้านบนของเดิมเขาเป็นคล้ายๆว่ากาวยางดำนะครับ แต่ว่าผมใส่เป็นกาวอีพ็อกซี่ให้คือเต็ม limit เลย แทบจะล้นทะลักเข้าเบ้า เพื่อที่จะทับไปอีก เพราะว่าดูเหมือนกาวเดิมมันก็จะเริ่มแตกๆแล้วนะครับ ผมทับรอยที่บัดกรีด้วยที่เราต่อสายออกไป นะครับ แล้วก็เสริม คอไว้ให้มันแข็งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปิดฝาหมวกได้ ก็จะได้ส่งงานคืนนะครับ สนใจนะครับก็ส่งมาซ่อมได้ถ้าใครเป็นอาการนี้นะครับ ถ้ามันไม่ไหม้นะครับ แต่ว่ามันเช็คดูแล้วมันไม่ติดนะครับส่วนมากมันจะขาดตรงรอยต่อ ระหว่างลวดของไว้กับสายสะพานหรือว่าสายหลีดออกไปนะครับ ถ้าแบบนี้ก็พอซ่อมได้นะครับผม สนใจก็ทักมาครับผม